สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ภัทรปพร บุญนวธนากุล เป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาไพ่ป๊อกนิรมิตนะคะ วิชาไพ่ป๊อกนิรมิตเป็นวิชาที่มีความเก่าแก่ และหาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญและเก่งได้น้อยมากนะคะ ซึ่งอาจารย์เองก็พิสูจน์แล้วว่ามีความแม่นยำสูงนะคะ คุณมาเรียนแล้วคุณจะได้รู้ลึกของศาสตร์นี้ว่ามีเสน่ห์อย่างไรนะคะ ด้วยความเก่าแก่ของศาสตร์นี้มีมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นบทพิสูจน์ให้ได้รู้แล้วว่ามีความแม่นยำจริงๆนะคะ อาจารย์เองได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ อาจารย์ก็ภาคภูมิใจอยากจะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ ได้รู้ลึกว่าความหมายไพ่เป็นอย่างไร การวางไพ่แบบ 32 ใบ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของวิชาไพ่ป๊อกนิรมิตนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และนำไปใช้จริง คุณจะได้รู้ลึกของศาสตร์นี้ว่ามีความแม่นยำอย่างไรนะคะ จะรู้ถึงความหมายไพ่การวางไพ่แบบ 32 ใบ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของวิชาไพ่ป๊อกนิรมิตนะคะ อีกมุมหนึ่งคุณอาจจะมองว่ามีแต่ตัวเลขไม่มีภาพแล้วจะทายได้อย่างไร คุณเข้ามาเรียนรู้นะคะ และอาจารย์จะนำเสนอและสอนคุณให้รู้ลึกได้ในศาสตร์นี้ แล้วพบกันนะคะที่สมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ